ขอนอบน้อมแด่พระพุทธอุปถากท่านพระอานนท์ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะห้าประการ ได้แก่ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีทิฏฐิ และเป็นพุทธอุปถากผู้เลิศ
ตอนที่สาม พระอานนท์บรรลุโสดาบัน โดยพระปุณณมันตานีบุตร พระธรรมประจำวันที่สี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่มีความปรารถนาตำแหน่งเอตทัคคะ อุปถากของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระอุปถากจะเป็นผู้บรรลุจากพระสาวก มิได้บรรลุจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอานนท์ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จากพระปุณณมันตานีบุตร และท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพาน ก่อนวันทำสังคายนาหนึ่งวัน ที่ถ้ำสัตบรรณคูหา กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ ดังนั้นจึงสรุปจากประวัติผู้ปรารถนาเป็นพุทธอุปถาก คือพระอานนท์ มิได้บรรลุพระอริยะ จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องพระอานนท์ได้บรรลุพระโสดาบัน จากพระปุณณมันตานีบุตร ซึ่งเป็นหลานของพระอัญญาโกณฑัญญะ ขยายความ ก่อนที่ท่านจะอ่านเรื่องราวในพระสูตรนี้ เพื่อความเข้าใจ จึงขออนุญาตนำความเป็นมาที่เกิดขึ้นระหว่างพรรษาที่สอง หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงเสด็จกลับสู่กรุงกบิลพัส หลังจากนั้น เจ้าชายศากยวงศ์ทั้งหก และพระอุบาลี นายช่างภูษามาลา ได้บวชแล้วเดินทางเข้าจำพรรษาที่สอง ที่เวฬุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ ซึ่งในพระวินัยจุลวรรค ข้อที่สามร้อยสี่สิบสี่ อรรถกถาได้กล่าวว่า ในพรรษานี้เอง พระภัททิยะได้บรรลุโสดาบันไปก่อน ส่วนพระเทวทัตได้อภิญญาแบบปุถุชน และหลังออกจากพรรษาที่สอง พระภิกษุห้าร้อยรูป ผู้เป็นลูกศิษย์ของพระปุณณมันตานีบุตร ได้เดินทางมาถึงกรุงราชคฤห์ เข้าเฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์ ณ พระเวฬุวันมหาวิหาร ในกาลนั้น พระองค์ได้ทรงตรัสถามภิกษุทั้งห้าร้อยรูปว่า ภิกษุที่เป็นเพื่อนพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องเรื่องกถาวัตถุสิบ คือถ้อยคำที่ควรนำมาสนทนาในหมู่ภิกษุ ได้แก่ มักน้อย สันโดษ วิเวก สงบ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ปรารภความเพียร สมบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัสนะ ภิกษุรูปใดมีคุณสมบัติควรแก่การยกย่องในกถาวัตถุสิบนี้ ภิกษุห้าร้อยรูปนั้น ทูลตอบว่า พระปุณณมันตานีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ของพวกข้าพระองค์ ในกาลนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสชมพระปุณณมันตานีบุตรเช่นกัน ซึ่งในช่วงหลังออกพรรษาที่สองนี้ พระพุทธองค์ต้องเสด็จไปยังไพศาลี เรื่องภัยพิบัติ พระองค์ให้ท่านพระอานนท์แสดงรัตนสูตรจนไพศาลีสงบลง หลังจากนั้น พระองค์ก็เสด็จไปยังสาวัตถี เพื่อรับการถวายพระเชตวันมหาวิหาร ตามคำทูลอาราธนาของอนาถปิณฑิกาเศรษฐี ที่ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ป่าช้าสีตวัน และบรรลุโสดาบัน ในกาลนั้น พระปุณณมันตานีบุตรและพระสารีบุตร ต่างก็ได้เดินทางไปยังเชตวันมหาวิหาร และได้ไปพบกันที่ป่าอันธวัน ทั้งสองได้มีการสนทนาธรรมถึงวิสุทธิเจ็ด ดังปรากฏในรัฐวินีตสูตร ว่าด้วยรถเจ็ดผลัด มีศีลวิสุทธิเป็นต้น จากนั้นทำให้พระอานนท์ได้มีโอกาสได้พบกับพระปุณณมันตานีบุตร และสมัยนั้นแล พระอานนท์ก็ได้ฟังธรรมจากพระปุณณมันตานีบุตร จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จากพระไตรปิฎกเล่มสิบเจ็ด ฉบับมมร สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค เล่มสาม ภาคหนึ่ง ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หน้าสองร้อยสี่สิบหก อานันทสูตร ว่าด้วยปัจจัยให้มี และไม่ให้มีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระอานนท์เรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วกล่าวว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ท่านพระปุณณมันตานีบุตรมีอุปการะมากแก่พวกเราเหล่าภิกษุใหม่ ท่านกล่าวสอนพวกเราด้วยโอวาทอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านอานนท์ เพราะถือมั่น จึงมีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา เพราะไม่ถือมั่น จึงไม่มีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา เพราะถือมั่นอะไร จึงมีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา เพราะไม่ถือมั่นอะไร จึงไม่มีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา เพราะถือมั่นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงมีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา เพราะไม่ถือมั่นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงไม่มีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา ดูก่อนท่านอานนท์ เปรียบเหมือนสตรีหรือบุรุษ รุ่นหนุ่มรุ่นสาว มีนิสัยชอบแต่งตัว ส่องดูเงาหน้าของตนที่กระจก หรือที่ภาชนะน้ำอันใสบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะยึดถือจึงเห็น เพราะไม่ยึดถือ จึงไม่เห็น ฉันใด ดูก่อนท่านอานนท์ เพราะถือมั่นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงมีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา เพราะไม่ถือมั่นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จึงไม่มีตัณหา มานะ ทิฏฐิ ว่าเป็นเรา ฉันนั้นเหมือนกันแล ดูก่อนท่านอานนท์ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระอานนท์ ไม่เที่ยงอาวุโส พระปุณณมันตานีบุตร เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง พระอานนท์ ไม่เที่ยง อาวุโส พระปุณณมันตานีบุตร เพราะเหตุนี้แล อริยสาวกผู้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ย่อมดับ รู้ยิ่ง รู้ชัดว่า กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี โดยเหตุนี้แล ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่า ท่านพระปุณณมันตานีบุตร เป็นผู้มีอุปการะมากแก่พวกเราเหล่าภิกษุใหม่ ท่านสอนพวกเราด้วยโอวาทนี้ ก็เราได้บรรลุธรรม เพราะฟังธรรมเทศนานี้ ของท่านพระปุณณมันตานีบุตร พระอานนท์บรรลุธรรม คือสัจจะสี่ ด้วยญาณ สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ขยายความ พระปุณณมันตานีบุตรได้สอนพระอานนท์ให้ละความยึดมั่นถือมั่น เพราะความยึดมั่นนี้เป็นต้นเหตุไม่สามารถบรรลุธรรมได้ และพระปุณณมันตานีบุตรท่านยังแสดงให้รู้ว่า ความยึดมั่นเป็นเหตุให้เกิดตัณหา มานะ ทิฏฐิ ซึ่งในอภิธรรมมัตถสังคหะ ได้กล่าวเจตสิกทั้งสามดวงนี้ อยู่ในกลุ่มของโลติกะสาม มีคำอธิบายพอสังเขปดังนี้ โลติกะสาม ชื่อว่า ปปัญจธรรม คือกิเลสอันเป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้า ที่ทำให้สังสารวัฏยาวนาน ทรงแสดงไว้สามประเภท คือ ตัณหา โลภะ มานะ ทิฏฐิ ตัณหา โลภะ เป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้า ทำให้ปัญญาไม่เจริญขึ้น หรือแม้แต่ผู้ได้ยินได้ฟังธรรมมาบ้าง แต่เป็นผู้มีความหวัง ความอยาก ความต้องการที่จะให้ได้ผลโดยเร็ว จากการศึกษา การปฏิบัติธรรม นี่ก็เป็นเครื่องเนิ่นช้าด้วยเช่นกัน มานะ ความสำคัญตน เป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้าอีกประการหนึ่ง ไม่ให้ปัญญาเจริญขึ้น เพราะเหตุว่าเมื่อมีความสำคัญตน ย่อมไม่เข้าไปสอบถาม ไม่เข้าไปสนทนาธรรม กับท่านผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจสภาวะธรรม ทำให้เป็นผู้หมดโอกาสในการเข้าใจธรรมเพิ่มขึ้น จึงเป็นธรรมเครื่องเนิ่นช้า ไม่เป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของปัญญา ทิฏฐิ ความเห็นผิด เป็นอกุศลเจตสิกที่เกิดร่วมกับโลภะมูลจิต ทิฏฐิคตสัมปยุต ทำให้เป็นผู้มีความเห็นผิดประการต่างๆ มีการยึดถือ ลูบคลำในข้อวัตรปฏิบัติที่ผิด ซึ่งไม่เป็นหนทางที่เป็นไปเพื่อการรู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะเมื่อมีความเห็นผิด มีการยึดถือในข้อวัตรปฏิบัติที่ผิด ความเข้าใจถูก เห็นถูก ในสภาพธรรมย่อมมีไม่ได้ จากพระไตรปิฎกเล่มสิบแปด ฉบับมมร มัชฌิมานิกาย มูลปัณณาส เล่มหนึ่ง ภาคสอง หน้ายี่สิบสี่ สัตว์ทั้งหลายย่อมยินดีในความเนิ่นช้านั้น เพราะฉะนั้น ความเนิ่นช้านั้นจึงชื่อว่า อาราโม เป็นที่มายินดี ความเนิ่นช้าเป็นที่มายินดีของบุคคลนั้น เพราะฉะนั้น บุคคลนั้นจึงชื่อว่า ปปัญจาราโม แปลว่า ผู้มีความเนิ่นช้าเป็นที่มายินดี ความยินดีในความเนิ่นช้าของบุคคลนั้น เพราะฉะนั้น บุคคลนั้นจึงชื่อว่า ปปัญจรตี ผู้ยินดีในความเนิ่นช้า บทว่า ปปัญโจนั้น เป็นชื่อของตัณหา ทิฏฐิ และมานะ อันเป็นไปแล้วโดยความเป็นอาการของผู้มัวเมาและผู้ประมาทแล้ว นอกจากพระปุณณมันตานีบุตรได้สอนเรื่องธรรมเนิ่นช้า ปปัญจธรรม คือตัณหา มานะ ทิฏฐิแล้ว ท่านพระปุณณมันตานีบุตรยังแสดงถึงความเป็นไปในขันธ์ห้า ให้กับพระอานนท์ว่า ขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเที่ยงหรือไม่ พระอานนท์ได้ตอบว่า ไม่เที่ยง สำนวนนี้คล้ายกับพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนเรื่อง อนัตตลักขณสูตร ด้วยความไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ด้วยทุกข์ และบังคับบัญชาไม่ได้ด้วยอนัตตา และพระปุณณมันตานีบุตรได้กล่าวตอนสุดท้ายแห่งพระสูตรนี้ว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในขันธ์ห้า เมื่อเบื่อหน่ายแล้วย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้น ก็รู้ว่าหลุดพ้น อริยสาวกนั้นทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี พระอานนท์ได้ฟังสูตรนี้จบลงแล้ว ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ในช่วงราวออกพรรษาที่สอง ที่เชตวันมหาวิหาร ขยายความ พระปุณณมันตานีบุตรเป็นพระมหาสาวกองค์หนึ่ง ได้ชื่อว่าอย่างนี้ เพราะเดิมชื่อว่าปุณณะ เป็นบุตรของนางมันตานี ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ในหมู่บ้านพราหมณ์ ชื่อโทนวัตถุ ไม่ไกลจากกรุงกบิลพัส เป็นหลานของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรพชาเมื่อพระเถระผู้เป็นลุง เดินทางมายังกรุงกบิลพัส บวชไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักคถาวัตถุสิบ และสอนศิษย์ของตนให้ปฏิบัติเช่นนั้นด้วย ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ในบรรดาพระธรรมกถึก หลักธรรมที่รู้จักกันดีของท่านคือ วิสุทธิเจ็ด